สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ณตอนนี้ เวลานี้ ใครคนที่เขาเป็นห่วงคุณที่สุด เรามาดูว่าใครเป็นห่วงคุณที่สุดในตอนนี้ และเขาคิดอย่างไร จะทำอย่างไรกับคุณ เขาเป็นห่วงคุณที่สุด เขาเป็นใคร ขอมั่นหมาย ขอแต่งงาน เป็นห่วงคุณ เขารักคุณ เป็นคนที่คุณรักเขา เขารักคุณ คนที่เขาจะขอคุณแต่งงาน หรือเป็นคนที่คุณกับเขาคบกัน เพราะใบนี้พูดถึงขอแต่งงาน ขอมั่นหมาย เขาจะมาขอแต่งงาน ขอมั่นหมาย บอกรัก จะมาพูดมาคุยบอกรักคุณ ถ้าเขายังไม่ได้พูดได้บอก เขาจะมาบอกรักคุณ หรือคุณกับเขาคบกัน เขาจะมาขอคุณแต่งงาน ขอมั่นหมายกับคุณ เขารักคุณ และเป็นคนที่คุณรักเขา หรือไม่ เพราะใบนี้ก็พูดถึงขอมั่นหมาย ขอแต่งงาน บางคนบางท่านคุณก็ยังไม่รู้ว่าเขารักคุณ เขายังไม่บอกให้คุณรู้ แล้วเขาจะบอกให้คุณรู้ แล้วคนที่เขาบอกให้คุณรู้แล้ว เขาเป็นห่วงคุณที่สุด เป็นห่วงคุณ รักคุณ เป็นห่วงคุณ เขาจะมาขอความรัก ขอมั่นหมาย แล้วอย่างไร ความสุขอยู่ในใจ คุณอยู่ในใจเขา แต่เหมือนอยู่ในใจยังไม่พูดนะ ไม่พูดไม่บอก หรือคุณรู้ เพราะพลังงานดูมองได้กว้างๆอะ เพราะใบนี้พูดขออะ ขอมั่นหมาย บางคนบางท่านก็ยังไม่ได้พูด บางคนบางท่านบอกแล้ว แต่ก็อยู่ในใจ อยู่ไกล อยู่ห่างกัน เพราะเขาเหมือนเขาอยู่คนเดียว คุณอยู่ในใจเขานะ ตอนนี้เขาอยู่ในใจคุณน่ะ ล้อเลียน เขายังมีสิ่งที่แคร์ที่ทำที่ต้องรับผิดชอบ เฝ้ามองคุณ แล้วก็เป็นห่วงคุณ แอบมองคุณโดยที่คุณไม่รู้ แต่เขารักคุณ คืนเข้าหอ แต่เขาต้องการแต่งงานกับคุณนะ เขาว่าคุณรู้ใจเขา เข้าใจเขา พูดคุยกันได้หลายๆเรื่องทุกเรื่อง อันนี้พูดคุยปรึกษาเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องชีวิต วางแผนชีวิต ว่าคุณคือคนที่ใช่ ที่อยู่เคียงข้างเขา เข้าใจเขา แต่ก็อยู่เหมือนอยู่ในใจอะ มีความสุขที่คุณอยู่ในใจเขา เขาอยู่ในใจคุณ ได้แต่เฝ้ามองคุณ แล้วเขาก็เป็นห่วงคุณ โดยที่คุณไม่รู้ เพราะเขายังมีสิ่งที่ต้องแคร์ต้องทำต้องรับผิดชอบ และเขายังไม่ได้บอกคุณอะย้ำซ้ำมา เขาเป็นห่วงคุณ เขาจะมาขอแต่งงานขอมั่นหมายบอกให้คุณรู้ว่าเขารักคุณนะแต่เขายังมีสิ่งที่ต้องแคร์ต้องทำต้องรับผิดชอบอยู่สนใจเรื่องอื่นสิ่งอื่น มากกว่าคุณจะเอาคุณไว้ข้างหลัง และสิ่งอื่นอยู่ข้างหน้า แต่เขาก็เป็นห่วงคุณ คุณอยู่ในใจเขา เขาเฝ้ามองคุณ แต่เขาจะพูดจะบอกให้คุณรู้ หรือคนที่เขาบอกให้คุณรู้แล้ว เพราะเขาขอมั่นหมายขอแต่งงานน่ะ แต่ก็ต้องมีเหตุทำให้เขาต้องสนใจเรื่องอื่น สิ่งอื่นก่อน แต่คุณก็อยู่ในใจเขา เฝ้ามองคุณอยู่ในตอนนี้แอบมองคุณ เป็นห่วงคุณ อยู่นิ่ง ๆ ไม่แสดงออก ไม่แสดงออกมาก เพราะเฝ้ามอง เฝ้าห่วง เขายังมีสิ่งที่แคร์ที่ทำ อาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงิน ชีวิตที่ต้องรับผิดชอบก่อน คุณอยู่ในใจเขาเป็นกำลังใจให้เขา สองเรารู้กัน คุณกับเขารู้กันสองคน เขาเป็นห่วงคุณที่สุด คุณรู้ว่าเขาเป็นใครนะอยู่ในใจคุณ แล้วเขายังขอคุณแต่งงานด้วยคนนี้ รักคุณ คุณอยู่ในใจเขา เขาอยู่ในใจคุณ คุยกันทางเสียงเพลง มองตาก็รู้ใจ คุณเองก็เป็นห่วงเขาที่สุดเหมือนกัน เขาเป็นห่วงคุณ คุณก็เป็นห่วงเขา เฝ้ามองอะย้ำซ้ำมีมุมส่วนตัว คุณก็ใช้ชีวิตของคุณ เขาก็ใช้ชีวิตของเขา อยู่ในใจ มีความสุข เป็นห่วง แต่ก็อยู่ด้วยกันได้นะ ถึงไกลถึงห่าง ก็อยู่ไกลกัน ก็ได้มาอยู่ด้วยกันได้ อยู่ในใจ อยู่ในตอนนี้ ร่วมยินดี ความรักที่ดี หวังดี เขาร่วมยินดี เขาเป็นห่วงคุณ หวังดีกับคุณ แล้วคุณก็หวังดีกับเขานะ เป็นพลังงานที่ดีๆ ให้กันและกัน เป็นห่วงกันและกัน แต่ยังมีสิ่งที่ต้องแคร์ต้องทำ เขาเหมือนจะเปิดเผยให้ทุกคนรู้ว่าเขารักคุณ จะแต่งงานกับคุณ ให้ทุกคนมาร่วมยินดี และเขาเป็นคนที่คิดดีหวังดีกับคุณ ไม่ว่าคุณจะคิดตัดสินใจทำอะไรเป็นอย่างไร เขาก็ยอมรับสนับสนุนในสิ่งที่คุณเป็นคุณทำ แต่ก็ยังมีสิ่งที่ต้องแคร์ต้องทำอะ เหมือนต้องการให้คุณสมหวังทำให้คุณทุกอย่าง แต่ก็ยังทำไม่ได้ ยังมีสิ่งแคร์ที่ทำหวังดี แล้วคุณก็เป็นคนที่คุณก็หวังดีกับเขา ร่วมยินดีซึ่งกันและกัน ห่วงใยกัน ที่เดิมไม่เหมือนเดิม แล้วคนที่คุณกับเขาไม่เหมือนเดิม แต่เขาก็ได้แต่เฝ้ามองคุณ เป็นห่วงคุณ ต้องการให้อยู่ด้วยกันเหมือนเดิม แต่ทุกอย่างยังไม่เหมือนเดิม คุณอยู่ในใจเขาเป็นห่วงคุณอยู่ อยู่ในที่ที่มีคุณ คิดถึงคุณ ผู้ควบคุม ยังเป็นห่วงคุณใบสรุป ก็ยังมีเรื่องราวที่ต้องควบคุมเขายังทำไม่ได้ดังที่คิดที่ต้องการ แต่คู่กับไพ่ที่ดี พูดคุยกันได้ แก้ไข ปรึกษา หาทางออก คุณกับเขารู้กันสองคนเขาเป็นห่วงคุณที่สุด หวังดีกับคุณ คุณก็เป็นห่วงเขา ชนะมารไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เอาชนะอุปสรรคต่างๆ ที่กำลังเผชิญนี้ได้ ส่องมองคุณอยู่ บางคนบางท่านคุณก็ไม่รู้นะว่าเขาเป็นห่วงคุณ แอบส่องแอบมอง อยากโทรหา ส่งข้อความหา คุณอยู่ในใจเขาตลอดเวลา เป็นรักที่ดีให้คุณ ถึงทุกอย่างตอนนี้ไม่เหมือนเดิม ต้องกลับมาเหมือนเดิม ยังไม่เหมือนเดิม แล้วก็เป็นห่วงคุณที่สุด เพราะไกลเพราะห่าง หรือไม่เพราะยังมีสิ่งที่ต้องแคร์ต้องทำอะรับผิดชอบยังสนใจยังแคร์เรื่องอื่นอยู่ทำให้เขาเป็นห่วงคุณที่สุด ไม่ได้ดังที่คิด แต่เขาหวังดีกับคุณ ถึงเขาสนใจเรื่องอื่นแคร์เรื่องอื่น แล้วก็เป็นห่วงคุณ มากๆ เฝ้ามองคุณส่องมองคุณ แล้วเรามาดูว่า เขาเป็นห่วงคุณ ที่สุดพลังงานของคุณเป็นอย่างไร เกิดอะไรขึ้นกับคุณคิดอย่างไรทำอย่างไร กุมารทอง การเริ่มต้น การเจริญเติบโตไปข้างหน้า ความสุขความสมหวังรออยู่ เป็นคนที่คุณรอเขาอยู่นะ เพราะวันนี้พูดถึง ความการเด็กอะเจริญเติบโต มีความสุขสนุกสนานร่าเริง แล้วคุณมีพลังงานของความซื่อสัตย์ ความจริงใจ ความมั่นคงในความรัก รักใครแล้วคุณจะมั่นคงรอได้ รักที่อยู่ในใจ ถ้าเจอคนที่ใช่ก็พร้อมจะแต่งงานอยู่กินไปจนแก่จนเฒ่าไปด้วยกัน เจริญเติบโตไปข้างหน้า ท้าววิรุฬหก อยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจ ราหู เป็นห่วงคุณที่สุดยังมองไม่เห็นอนาคตที่ชัดเจนนะ ความรักเนี่ย เพราะมีราหู แต่คุณต้องการคนเข้าใจคุณ ดูแลคุณ รักที่ต้องรอคอย ความปรารถนา หรือไม่นะตอนนี้ยังสนใจ เพราะใบนี้พูดถึงมีราหูด้วยพลังงานของความ ทุ่มเทให้กับการงานการเงิน ความประสบผลสำเร็จมาก่อนความรัก ก็ทำให้มองไม่เห็นอนาคต หนักแน่นมั่นคงนะพระแม่ธรณี คุณเป็นคนที่รักมั่นคง แต่รักด้วยเหตุผล รักที่ต้องมาพร้อมฐานะการงานการเงินความมั่นคง ต้องรู้จักสร้างเนื้อสร้างตัวร่วมกัน แล้วคุณต้องการคนที่เป็นที่พึ่งที่ปรึกษา ดูแลคุณเข้าใจคุณ เขาเป็นห่วงคุณ แต่คุณกับเขายังมองไม่เห็นอนาคตที่ชัดเจนน่ะ เพราะมีราหู ความวิตกกังวล ยังมีอุปสรรคที่ต้องแก้ไข นิ่ง พินิจพิจารณาตรึกตรองใคร่ครวญ แล้วคุณก็รู้นะ ว่าควรจะทำอย่างไร แก้ไขอย่างไร เวลาที่เหมาะสมที่จะมีความรัก คนรักที่จะสร้างครอบครัว ที่จะอยู่ด้วยกัน คุณรอให้แน่ใจให้มั่นใจ ถ้าคุณจะคบกับใคร ถ้าใครมาชอบคุณมารักคุณมาคบกับคุณ คุณต้องใช้เวลาก่อนให้แน่ใจอะ เพราะคุณต้องการความมั่นคง สร้างครอบครัวที่มั่นคง ถ้าคุณรักใครแล้วก็มั่นคงไม่เปลี่ยนแปลงรอได้ พลังงานของคุณฝ่าฟันอุปสรรคขวางหนามไปได้ คุณดูหล่อดูสวยมีเสน่ห์ แต่ความรักคุณยังไม่นิ่งนะ พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงปรับปรุง แต่รักมั่นคง ฝ่าฟันอุปสรรคขวางหนามต่างๆไปได้อีกใบ มีความสุข พระนางสุพรรณมัจฉา ความดูแล ความห่วงใย ความเข้าใจกัน มีคนที่เขารักคุณ คุณรักเขา ไม่ว่าจะมีอุปสรรคขวางหนาม ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณเป็นห่วงเขา เขาเป็นห่วงคุณ หรือไม่คุณก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร แต่เขาเป็นห่วงคุณ เขารักคุณ แล้วคุณจะได้อยู่ด้วยกัน เพราะใบสรุปมีความสุข ไม่ว่าจะมองไม่เห็นแสงสว่าง หรือมีอุปสรรคขวางหนาม ยังไม่พบเจอ ยังไม่เข้าใจกัน ไกลห่าง ดูเหมือนจะเป็นคู่กันไม่ได้ อยู่ด้วยกันไม่ได้ แต่ก็อยู่ด้วยกันได้ เขาเป็นห่วงคุณ ในที่สุดก็จะได้อยู่ด้วยกัน เพราะใบนี้พูดถึงความรักต้องพัฒนามาจากการรู้จักกัน การทำงานด้วยกัน เรียนด้วยกัน แล้วก็พัฒนามาเป็นความรักยิ่งจะมั่นคง เพราะเป็นความรักที่เข้าใจกันนะ ความสุขความห่วงใยเขามาดูแลคุณได้ ช่วยเหลือคุณดูแลคุณให้คุณมีความสุขดูชีวิตร่มรื่นร่มเย็น ชีวิตสมถะเรียบง่าย เขาเป็นห่วงคุณ ที่สุด คุณก็เป็นห่วงเขาที่สุด แต่คุณพบเจอเขาแล้ว แต่มีอุปสรรคขวางหนาม เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณ หมายเลข 11 หมายเลข 7 หมายเลข 8 หมายเลข 21 หมายเลข 6 หมายเลข 10 หมายเลข 4 หรือไม่ก็เกิดราศีมีน หรือเกิดเดือนมีนาคม หรือไม่ก็เกิดปีละกา หรือไม่ก็เกิดปีมะเส็ง หรือไม่ก็เกิดวันเสาร์ หรือไม่ก็เกิดปีจอ มีคนที่เขาเป็นห่วงคุณ คุณก็เป็นห่วงเขา แต่ความรักนี้เหมือนจะ เพราะมีพลังราหู แต่ก็จะสมหวังในที่สุดได้อยู่ด้วยกัน เพราะคุณมีพลังความหนักแน่นมั่นคง ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆไปได้ ของเขาพลังงานเขา เขาเป็นห่วงคุณคิดอย่างไร ตอนนี้เขาเป็นอย่างไร รักที่ยังไม่ได้อยู่ด้วยกันได้ ขุนแผนกับนางพิมพาลัย หลงไหลหลงเสน่ห์คุณ เขารักคุณมานานแล้ว มาก่อนนี้แล้ว นี่ก็พระแม่ธรณี เขาก็หนักแน่นมั่นคงในความรักนะ ดูแลคุณปกป้องคุ้มครองคุณได้ คุณดูแลเขาได้ เป็นคู่กัน แต่ก็ต้องพลัดพรากไกลห่าง ความรักต้องลดทิฐิ ลดความคาดหวังในชีวิตคู่ลง การให้อภัยกัน ตัวเขาเอง คิดพินิจพิจารณาพลังงานก็เหมือนคุณ ท้าววิรูปักษ์ ตึกตองใคร่ครวญค้นหาทางออกได้ แต่เขานิ่ง เหมือนเป็นห่วงคุณ แต่ก็เหมือนไม่เป็นห่วง แต่เขาเป็นห่วง ดูแลห่วงใย ปกป้องคุณได้ เขาคิด นิ่งอะ หาทางออกด้วยตัวเขาเอง มีทางออกได้ที่เขาเผชิญอุปสรรคปัญหา แล้วคุณก็มีพลังงานหนักแน่นพระทักษะ รักที่ยังไม่สามารถลงเอยกับคนที่รักได้ง่ายดายนัก อุปสรรคขวากหนาม เหมือนรักอยู่ด้วยยังไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้อะรัก ห้วงแห่งความรักความเสน่หา อยู่ด้วยกัน แต่ก็มีอุปสรรคขวากหนาม ต้องไกลต้องห่างพระอินทร์นี่ก็ที่สุดก็จะสมหวังรักมั่นคง หรือเขาเคยผิดหวังกับความรักมาก่อนนะ คนเขาเป็นห่วงคุณที่สุด เพราะพลังงานความรักเขาพลัดพรากไกลห่างผิดหวัง หรือไม่คุณกับเขาต้องไกลต้องห่างพลัดพรากกันแล้วกลับมา ทำให้รักมั่นคง เป็นคู่แท้สนับสนุนส่งเสริมซึ่งกันและกัน แล้วคู่มาส่งเสริมเขาให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า พระเสาร์ ตอนนี้ เป็นห่วง เขาต้องเผชิญกับเรื่องราวมากมาย หวาดระแวง ระแวดระวังภัย แล้วเขานิ่งดูเศร้าๆ เป็นห่วงวิตกกังวล วุ่นวายใจ เขาเป็นคนที่คิดมาก คิดมากในเรื่องต่างๆมาก ในบางครั้งก็คิดมาก แต่เขามีสติปัญญาความสามารถเอาชนะอุปสรรคต่างๆ ที่เขาเผชิญในตอนนี้ได้ เป็นห่วงคุณ แต่เขาวิตกกังวลอะเป็นห่วง เหมือนไม่น่าเป็นห่วง แต่ก็เป็นห่วง ห่วงใย อยากอยู่ใกล้ แต่ก็ยังอยู่ด้วยกันไม่ได้ รักคุณมาก ก็เป็นคู่กัน เพราะตัวคุณเองก็พบกับความสุข คุณ ก็สนุกสนานร่าเริงของคุณ มีความสมถะเรียบง่าย ใครอยู่ใกล้แล้วก็มีความสุขอะ แล้วคุณรักใครรักจริง มั่นคง เขาเป็นห่วง เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขา หมายเลข7หมายเลข21หมายเลข18หมายเลข6หมายเลข8หมายเลข14หมายเลข7หรือไม่ก็เกิดวันเสาร์หรือไม่ก็เกิดปีมะแมหรือไม่ก็เกิดปีมะเสงหรือไม่ก็เกิด ราศีเมถุนหรือเกิดเดือนมิถุนายน เพราะความรักเนี่ย พระอินทร์น่ะ มั่นคงแต่กว่าจะสมหวังในชีวิตเขาไม่ว่าเรื่องงานเรื่องเงินชีวิต ต้องอดทนต้องมีอุปสรรคขวางหนามแต่ในที่สุดก็สมหวังและเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามั่นคง นะผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ทำให้หัวใจเขาแข็งแกร่งรักแข็งแกร่งมั่นคง ไม่มีอะไรที่จะมา เหมือนปัญหาที่เขาอะ ไม่ยอมแพ้อะไม่มีอะไรมาขัดขวางชีวิต ที่เขาจะพบกับที่เขาจะเดินไปข้างหน้า ได้ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆไปได้ ถึงแม้อุปสรรคมีปัญหาเรื่องความรักมีปัญหาขัดขวางใช้เวลาแต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ฝ่าฟันอุปสรรคขวางหนาม เพราะเขาจริงจัง จริงจังกับความรักตั้งหวังกับความรักไว้สูงไว้มาก รักมากเป็นห่วงคุณมาก แล้วเรามาดูว่า เขาเป็นห่วงคุณที่สุด คิดอย่างไรกับคุณ ค้นหาสิ่งที่เขาคิดจริงๆกับคุณคิดอย่างไรเป็นห่วงคุณ5ใบ คุณฉลาดมาก สติปัญญาของคุณทำให้เขาอารมณ์ดีคุณฉลาดและเขาก็สนุกกับการสนทนา พูดคุยกับคุณน่ะ ในการพูดคุยคุณเป็นคนที่เฉลียวฉลาด ให้ทำให้เขาอารมณ์ดีเวลาอยู่ใกล้คุณมีความสุขเหมือนเขาว่ามีความสุขพูดคุยกับคุณคุณมีเสน่ห์ เป็นห่วงอยากพูดคุยอยากอยู่ใกล้ชิดคุณ ความหึงหวงเขาหึงหวงห่วงคุณ แทบทนไม่ไหวแล้วเป็นห่วง เพราะเขาว่าคุณฉลาดคุณดูดีแล้วเขาก็หึงคุณเป็นห่วงคุณ เป็นห่วงหึงหวงห่วง หัวใจเขาก็หึงคุณห่วงคุณ ความคิดเห็น เขารู้สึกว่า เหมือนยังมีเรื่องอื่นสิ่งอื่นที่มาขัดขวางระหว่างคุณกับเขาน่ะรู้สึกว่าถูกผูกมัดด้วยวัฒนธรรม ด้วยความเชื่อของครอบครัวหรือเหตุการณ์คนรอบข้างสถานการณ์รอบข้างของเขาหรือของคุณน่ะ มาเกี่ยวข้อง กับความรักนี้ ที่เขากำลังพยายามหลีกหนีจากการกำจัด ตัวเองออกจากความวุ่นวายอะ ในความเชื่อ หลักวัฒนธรรมความเชื่อเข้ามาขัดขวาง ถ้าไม่ใช่ตัวเขาเองเรื่องราวของเขาก็เป็นระหว่างคุณกับเขาเรื่องราวของเขาดูเหมือนเรื่องราวของเขานะวัฒนธรรมความเชื่อมาขัดขวาง เขากำลังออกจากอุปสรรคปัญหาในตอนนี้ แล้วก็เป็นห่วงคุณหึงคุณห่วงคุณดูแล้วแต่ละคนละท่านดูตัวเขามีอุปสรรคปัญหา ที่เขาต้องเผชิญที่ต้องแก้ไข แล้วคิดอย่างไร เขาบอกว่า อันนี้จุดไฟเผา เขาโกหกและหลอกลวงคุณ เหมือนเขาว่าคุณถูกแล้ว คุณดีแล้ว แต่เขาอะเหมือนทำร้ายคุณ หรือเขาคิดมองไม่เห็นความดีของคุณ เขาแค่ไม่เข้มแข็งพอที่จะยอมรับ ทำให้เป็นอุปสรรคปัญหาในตอนนี้ โกหกหลอกลวงคุณ เหมือนเขาว่าไม่เขาคิดเหมือนเขาว่าเขาไม่ได้รักคุณ ไม่ได้สนใจคุณ เหมือนเขาโกหกตัวเอง หลอกลวงตัวเองอะ คุณไม่ได้เป็นดั่งที่เขาคิดเขาแต่คุณถูกแล้ว เขาบอกว่าคุณพูดถูกแล้ว เขาแค่ไม่เข้มแข็งพอ เพราะทำให้ณตอนนี้ก็เป็นห่วง แล้วอย่างไร ดูความคิดเขาดูลึกซึ้งซับซ้อนอะในสถานการณ์ความรักระหว่างคุณกับเขาหรือตัวเขาเองอะความคิดเขาที่มีต่อคุณ แต่เขาเป็นห่วงคุณหวังดีกับคุณ เขาผูกพันกับเรื่องเก่าๆ แฟนเก่า คนเก่า แต่แล้วแต่ละคนนะท่านนะ เขาบอกว่าอยู่กับเรื่องเก่าๆ เขาต้องการเวลาและพื้นที่เพื่อที่จะคลายข้อผูกมัดเนี่ยเขามีเรื่องที่ต้องแคร์ต้องทำต้องรับผิดชอบเรื่องผูกมัด เรื่องอดีตเรื่องที่ผ่านมา แต่ทำให้เขาเป็นห่วงคุณ แต่เขาอยากอยู่ใกล้คุณ เขาหึงหวงห่วงคุณตอนนี้ ดูความคิดเรื่องราวชีวิตเขาดูซับซ้อนที่ต้องแก้ไขอะใต้สำรับว่าอย่างไร ความฝันของเขา เขาฝันถึงคุณตลอดเวลา แล้วฝันเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาน่ะ ดูอิสระดูมีความสุขมาก ๆ ฝันว่าจะใช้ชีวิตกับคุณอยู่กับคุณมีความสุขที่มีคุณ ตอนนี้เขาอยู่ในห้วงแห่งความฝันแต่ยังไม่เป็นจริง เขาก็มีเรื่องที่ต้องแก้ไขความคิดเขาแต่เขาจะนำรักที่ดีมาให้คุณนะ เพราะเขาว่าคุณฉลาดมากอะคุณเก่ง คุณฉลาดอยู่ไกลแล้วเขามีความสุข และเขาหึงหวงห่วงคุณ